ใครๆก็บอกบัญชีเรียนยาก เรียนยากจริงหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมนายณัฐกร นิลเรืองศรี และในวันนี้เราก็บุกขึ้นมาที่แผนกการบัญชี เราจะมาสอบถามอาจารย์สาขาวิชาการบัญชีกันว่าสาขานี้เรียนยากจริงหรือไม่ ตามผมมาเลยครับ ขออนุญาตนะครับ อาจารย์ ใช่อาจารย์สาขาการบัญชีไหมครับ
ใช่ครับ
ผมมีเรื่องจะมาสอบถามหน่อยว่าสาขาการบัญชีเรียนยากจริงหรือเปล่า และต้องเรียนอะไรกันบ้างครับ
ครับเรียนบัญชีไม่ยากเลยครับและที่นี่นั้นมีระบบการสอนที่จะต้องมีการปูพื้นฐานก่อนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายรับรายจ่ายการเรียนบัญชีเบื้องต้นครับแล้วก็มีการปรับพื้นฐานต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการละลายพฤติกรรมรวมไปถึงเกมและสื่อการเรียนการสอนต่างๆที่ทางสาขาวิชาการบัญชีมีให้ด้วยครับ
ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสอบถามอาจารย์อีกหนึ่งท่านกันนะครับ สวัสดีครับ ท่านอาจารย์สาขาการบัญชีใช่ไหมครับผมผมขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับ ไม่เก่งคำนวณไม่เก่งตัวเลขสามารถเรียนบัญชีได้ไหมครับ
โอ้ได้เลยครับ ถ้าเราไม่เก่งการคำนวณหรือว่าคณิตศาสตร์นะครับ สาขาการบัญชีนะครับ เราใช้หลักคณิตศาสตร์เพียงแค่บวกลบคูณหารเราพื้นฐานเท่านี้จริงๆครับ นอกนั้นครับเราสามารถใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ซึ่งเครื่องคิดเลขเนี่ยเป็นอาวุธประจำกายของนักเรียนสาขาการบัญชีเลยนะครับ สามารถพกมาได้นะครับ เราไม่ต้องคิดเหมือนทดใส่กระดาษเหมือนคณิตศาสตร์เนาะนะครับ เราเรียนบัญชีเนี่ยเราทำรายรับรายจ่ายบวกลบเลขแค่นั้นเองนะครับ มีเครื่องคิดเลขแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับเรามีโปรแกรมสำเร็จรูปทางงานบัญชีนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Express First Count หรือว่า Smart Bit ครับทั้งสามตัวนี้เราเรียนแล้วก็ถ่ายทอดท่านเรียนเนี่ยได้รับความรู้แน่นอนแล้วก็ไม่ต้องมีการใช้ คลิกเครื่องคิดเลขก็ได้เนาะเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันประมวลผลบวกลบเลขคูณหารให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ ง่ายนะครับ
ครับ รบกวนท่านอาจารย์บอกหน่อยได้ไหมครับ ว่าในแต่ละระดับชั้นปีที่เรียนเนี่ยเรียนต่างกันยังไงครับ
ก็อันดับแรกเลยนะครับปวชครับจะเริ่มปูพื้นตั้งแต่ปวชหนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายรับรายจ่ายบัญชีเบื้องต้นและธุรกิจซื้อขายสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นการเป็นเจ้าของกิจการคนเดียวเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนหรือต่อยอดตนเองไปจัดทำบริษัทได้และรวมไปถึงการหัดใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางการบัญชีเพื่อปูพื้นให้เด็กปวชนั้นมีความรู้พื้นฐานทางด้านการใช้คอมพิวเตอร์และก็ทางนี้จะมีการสอนในเรื่องของการใช้งาน Excel ด้วยครับ แล้วปวสครับ
ครับ ครับสำหรับปวสนะครับมีความแตกต่างจากปวชขึ้นมานะครับ เพราะว่าระดับปวสเนี่ยนะครับเป็นระดับชั้นขั้นสูงแล้วเนาะนะครับเขาก็จะมีการเรียนที่มีความแตกต่างที่ระดับสูงขึ้นนะครับ เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้มีประสบการณ์ที่จะนำไปใช้ในการทำงาน หรือว่าไปเรียนต่อมหาลัย หรือว่าไปต่อยอดได้ในอนาคตเนาะถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของกิจการเป็นของตัวเองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเปิดสำนักงานบัญชี หรือว่าจะไปเป็นลูกจ้างเขาก็ได้ มันจะมีประสบการณ์ เพราะว่าเราจะสอนในเรื่องของโปรแกรม Express นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปตัวหนึ่งนะครับที่ใช้สอนระดับปวส เพราะว่า เศรษฐกิจหรือว่าสภาพปัจจุบันนี้นะครับธุรกิจการบัญชีส่วนใหญ่ก็จะใช้โปรแกรมไอเคเนาะเราก็สอดแทรกตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็รวมถึงรายวิชาอื่นด้วยที่หลักสูตรนะครับที่เขาเพิ่งเปิดมาใหม่นะครับเขาก็ได้มีมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพเข้ามานะครับเพื่อที่จะทำการนะครับสอบเทียบโอนได้นะครับได้รับใบตัวนี้มาเป็นใบ cert เนาะนะครับซึ่งบ่งบอกว่าเราเนี่ยเรียนแล้วเราได้อะไรนะครับเราได้ประสบการณ์เราได้ใบตัวนี้เป็นตัวเบิกทางของเราในอนาคตข้างหน้าได้ครับ
รบกวนท่านอาจารย์ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าเรียนบัญชีจบไปสามารถต่อยอดอะไรได้บ้างครับ
โหสามารถต่อยอดได้เยอะเลยครับนะครับทางด้านอาชีพนะถ้าพูดถึงด้านอาชีพเนาะนะครับถ้าใครมี ธุรกิจของตัวเองเนี่ยนะครับพ่อแม่มีธุรกิจของตัวเองนะครับเราก็สามารถที่จะไปช่วยพ่อแม่ทำบัญชีได้นะครับหรือใครจะเปิดเป็นสำนักงานบัญชีของตัวเองก็ได้นะครับรายได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าธุรกิจปัจจุบันนี้ต้องการนักบัญชีมากๆเพราะทุกธุรกิจต้องมีการทำบัญชีนะครับซึ่งอาชีพนักบัญชีเนี่ยนะครับเทียบเท่ากับอาชีพหมอแพทย์นะครับต่างๆเลยนะครับที่มีความต้องการนะครับมากๆนะครับแล้วก็รวมถึงถ้าใครอยากจะเป็นทหารหรือว่าเป็นตำรวจนะครับอันนี้นะครับเราสามารถต่อยอดไปเป็นทหารการเงินได้นะครับโดยการใช้วุฒิบัญชีนี่แหละครับนะครับในการต่อยอดหรือใครอยากจะทำงานธนาคารนะครับอยากอยู่ในห้องแอร์สบายๆก็สามารถทำได้ครับ
ครับสุดยอดมากเลยนะครับกับสาขานี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์สาขาการบัญชีมากเลยที่มาให้ความรู้ว่าเรียนบัญชีไม่ได้ยากอย่างที่คิดต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ครับ